ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมมาติดตามในช่อง krunan channel เรียนกันต่อนะครับนะหนังสือที่ชื่อว่า Fly with English นะครับหน้าที่ ยี่สิบเก้า ในส่วนที่เป็นแบบฝึกหัดนะครับ มาทักษะการพูดกันนะครับนะครับ speaking คำสั่งบอกว่า last week นะครับเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว Miss Sun นะครับนางสาวซัน and และ the children children เป็นพหูพจน์นะครับนะแปลว่าเด็กๆหลายๆคนไม่ว่าผู้หญิงผู้ชายใช้คำว่า children ได้หมด help นะครับเติม ed เป็นกริยาช่องสองเป็นอดีต ได้ช่วย Mister Lee ช่วย Mister Lee at ที่ his ของเขา apartment apartment ก็แปลว่า apartment นะครับนะนักเรียนป .สี่ รู้จัก apartment ไหมครับ ก็คือบ้านดีๆนี่เองนะครับนะเขาเรียก apartment ก็แปลว่าเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะครับนะ Miss Sun แล้วก็เด็กๆนั้นไปช่วย Mister Lee นะครับที่อพาร์ตเมนต์ของ Mister Lee ช่วยอะไรบ้างนะครับ What did they do? They ก็คือทั้งเด็กๆ และก็ Miss Sun นะครับนะ do ทำ what อะไร did ไม่ต้องแปลนะครับ เป็นกริยาช่วย เด็กๆ แล้วก็มิสเตอร์มิสลีนะครับ ไปช่วยทำอะไรบ้างที่บ้านของมิสเตอร์ลีให้ look ให้นักเรียนดูภาพ point ให้นักเรียนชี้ and say และนักเรียนพูด ดังนั้นนี่เราเห็นคนชื่อเมย์นะครับนะคนชื่อเมย์กำลังทำความสะอาดหน้าต่างอยู่ ประโยคก็เลยแต่งว่านะครับ May clean the windows นะครับแล้วก็ clean ให้เติม ed นะครับ เป็นอดีต เป็นช่องสองนะครับ ได้ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว เมย์ได้ทำความสะอาดหน้าต่าง มาดู Miss Sun นะครับนะ Miss Sun ตามภาพกำลังปรุงอาหาร หรือกำลังล้างจาน หรือกำลังทำครัวอะไรก็แล้วแต่ คุณครูเลยแต่งให้ว่า Miss Sun นะครับนะ cook จบเลย cook เติม ed แปลว่าปรุงอาหาร แปลว่าทำกับข้าวนะครับ นักเรียนจะแต่งประโยคให้ยาวกว่านี้นะครับว่า Miss Sun Miss Sun washed นะครับ the dishes in the kitchen Miss Sun กำลังล้างจานอยู่ในครัวก็ได้นะครับ แล้วแต่นักเรียนจะแต่งนะครับผม มาดูบิลนะครับ นี่คนนี้ชื่อบิลดูชื่อนะครับที่เขาเขียนบิลทำอะไรอยู่ครับกับหนังสือแล้วก็ที่โต๊ะ คุณครูก็เลยแต่งให้ว่านะครับนะบิล kept นะครับเป็นช่องสองของ keep the books นะครับหนังสือหลาย ๆ เล่ม neatly นะครับ เก็บให้เรียบร้อยครับ neatly แปลว่าอย่างเรียบร้อย มาดูซูอีกครับซูนี่คนชื่อซูนะครับ ภาพบังไปนิดหนึ่งนี่ซูยืนอยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวคุณครูขยับตัวหนังสือนิดหนึ่งเดี๋ยวนักเรียนไม่เห็นซู อ่าไหนซูอยู่ไหนเนี่ย นี่นะครับซูแหมคุณครูก็ ซูนะครับนะกำลังจัดโต๊ะกับข้าวนะครับ จัดโต๊ะกับข้าวนะครับนะภาษาอังกฤษใช้คำว่า set the table นะครับนะเอาไว้ว่านักเรียนจำเลยนะครับคำนี้ set the table แปลว่าจัดโต๊ะอาหารนะครับนะ ไม่ได้แปลว่าทำโต๊ะ ไม่ได้แปลว่าอะไรโต๊ะนะครับ แปลว่าจัดโต๊ะอาหารนะครับนะจัดโต๊ะเตรียมไว้เพื่อรับประทานอาหารเขาเรียกว่า set the table แล้วก็ set นะครับเป็นกริยาสามช่องใช้เหมือนกันหมดเลยทุกช่อง อันนี้ก็ถือว่าเป็นช่องสองนะครับ เล่าเป็นอดีต แล้วเจ้าบ้านนะครับนะแหมคุณครูแปลไปด้วยเมื่อกี้เตรียมเอกสารก็ตลกไปด้วย นั่นก็คือมิสซันนะครับ และเด็กๆไปช่วยมิสเตอร์ลีนะครับ ที่อพาร์ตเมนต์ของมิสเตอร์ลีเขาช่วยทำอะไรบ้าง ปรากฏว่ามิสเตอร์ลีนะครับนะเจ้าของบ้านนะครับ นี่นะครับนะนอนหลับปุ๋ยอยู่สบายเลยบนเตียงนะครับ คุณครูก็เลยแต่งประโยคตามภาพที่เห็นนะครับ ก็คือมิสเตอร์ลี slept นะครับ in his room slept เป็นช่องสองของคำว่า sleep นอนหลับอยู่อย่างสบายเบือนะครับกรนเรียกฝันเรียบร้อยเลย in his room ในห้องของเขา แล้วแต่นักเรียนจะแต่งประโยคนะครับนะ แต่คุณครูแต่งให้เป็นอย่างนี้ ไปต่อครับ Last week นะครับ เมื่ออาทิตย์ที่แล้วมิสซูอ่ามิสซันตัวนี้ครับแหมบอกเป็นมิสซู นางสาวซันนะครับนะมิสนี่คือนางสาวนะครับ and the children และเด็กๆ were แปลว่าอยู่นะครับนะที่ใช้ were เพราะปกติแล้วถ้าเป็นปัจจุบันใช้คำว่า are นะครับ เมื่อเป็นอดีตก็เปลี่ยนเป็น were เพราะ children เป็นพหูพจน์นะครับ แล้วก็มิสซันด้วยนะครับมิสซันก็ หลายคนนะครับ ประธานทั้งมิสซันทั้งเด็กๆ ก็เป็นพหูพจน์ were อยู่นะครับ at ที่ apartment นะครับ ก็คือบ้าน ตรงนี้แปลว่าของนะครับนะ apostrophe s บ้านของมิสเตอร์ลี What did they do พวกเขาเหล่านั้นนะครับทำอะไรกัน do แปลว่าทำ did เป็นกริยาช่วยไม่ต้องแปล มาเอาเมนะครับ คนชื่อเมนั้น clean clean เติม ed นะครับ เล่าเหตุการณ์อดีต the windows นะครับทำความสะอาดหน้าต่างหลาย ๆ บานนะครับนะ เติม s แต่เวลาแปลเป็นไทยเราก็แปลว่าเมทำความสะอาดหน้าต่างจบเลยนะ ไม่ต้องไปบอกว่าหลายบาน จบหน้า ยี่สิบเก้า ไปต่ออีกหน้าหนึ่งครับ วันนี้คุณครูเตรียมเอกสารไว้ถึงหน้า
ฟังดูแล้วเข้าชม ช่วยระดมแชร์ก็ขอขอบคุณ ด้วยความตั้งใจที่ครูมอบให้ท่านก็การุณ ช่วยอุดช่วยหนุนให้ช่องกับผมครูอภินันท์ต้องขอขอบคุณ